เราก็เดินกลับทางเดินนะคะ ทางเดิมค่ะไปชาโน่ ทางนี้กลับบ้านเราดีกว่าเนาะ โอ้ช้าๆวันนี้ดื้อมากเลยนะไม่เชื่อฟังเลยนะคะ เมื่อกี้ก็หลุดแล้วนะคะ ก็ต่อคลิปเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ ยังไม่ถึง8 นาทีเลยนะคะ2 วันแล้วคลิปสั้นนะคะ เมื่อเราคลิปหลุดเราก็ลืมดูนะคะ แล้วก็ อัดเลยค่ะอัดวิดีโอเลยค่ะ เราก็รู้ว่าโอ้เวลานิดเดียวเองนะคะ หยบไม่ได้ดูนะคะเพราะเมื่อวานก็เร่งงานนะคะ งานหยบเยอะนะคะ กว่าจะได้คลิปเด็กๆเนี่ย วุ่นวายขายกะปิวุ่นวายขายอะไรไม่รู้นะคะ โอ้โห ยุ่งอีลุงอีลุงตุงนางเลยนะคะเนี่ยดูซิช้าๆก็ไม่เดินนะคะ เมื่อเขารู้ว่ามีคนนั่งหรือผิดสังเกตนะคะเขาไม่รู้จักนะคะเขาจะมองเขาจะจ้องนะคะ แล้วก็จะเห่าเขานะคะ เนี่ยช้าๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเขาสงสัยอะไรเขาจะดูนะคะ ช้าๆ เขาเป็นเด็กเฝ้าบ้านจริงๆนะคะ ได้ยินเสียงนิดๆหน่อยๆเขาจะเห่านะคะถ้าเต็งๆไม่ได้นะเต็งๆนอนค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะนอนนะคะเพราะเต็งๆกินยานะคะ เขาจะหลับอย่างเดียวนะคะเขาจะเดินเฉพาะเนี่ยแหละ โอ๊ยไม่รู้ขอบคุณถึงไหนเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์ที่เป็นกำลังใจให้หยกนะคะ ดูเด็กๆหน่อย ยุงก็เยอะเยอะนะคะ ไม่รู้ใครเข้ามาเนาะมาสร้างสีสันให้หยกเมื่อคืนนี้นะโอ้โหสนุกสนานร่าเริงนะคะ พี่แซบมั่วนะคะพี่แซบมั่วน้องยาสีน้องเปเต้นี่ค่ะ3 ตัวโยงที่ ฉันเรียกเสียงหาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ โอ้ยช้าๆเนาะโอ้ยส่งหน้าหยบก่อนดีกว่าเนาะ วันนี้ช้าๆดื้อปกตินะคะแล้วฝนก็เหมือนจะตกด้วยค่ะเราก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะรถก็ไม่ได้เอามานะคะถ้าเกิดฝนตกก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เออ ใช่ๆๆๆ ไม่เช้าไม่ใช่ไม่เช้านี้ไปเนาะไปช่องของพี่เซฟมัวนะคะโอ้โฮดีใจมากๆเลยนะคะ คนว่าบุรีรัมย์มีเยอะเหมือนกันนะคะ โอ้โฮใกล้ๆเราเองนะคะโอ้โฮดีใจมากมายนะคะคนบุรีรัมย์นะคะเรามาเจอกันนะคะ อะฮะ คุณธนกรนะคะ บ้านอยู่ โนนสำราญนี่เองนะคะแล้วเข้าไปดูคลิปเขานะโอ้โฮ เทศกาลคูเมืองจัดงานนะคะที่ อำเภอบ้านเราตำบลบ้านเราก็เข้าไปร่วมด้วยนะคะแต่เราไม่ได้เห็นคนบ้านเราหรอกนะ เคยเห็นบ้านคนอื่นนะคะ ก็ดีใจนะคะ เหมือนได้เจอญาตินะคะ อำเภอเดียวกันเนาะก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะเพราะว่าจบก็จะจบนะ เพราะเด็กมันดื้อนะคะก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาทักทายโยบนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ มาโยบจบคลิปก่อนนะคะ เด็กดื้อนะคะ ดื้อมากเลยนะคะเลยไม่อยากให้เห็นนะคะเขาดื้อความดื้อของเขานะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่รักเขานะคะ ให้แจ้งกลับบ้านเนาะ จะให้ดูตึกนะคะตึก เดี๋ยวจะส่องดูตึกอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันเป็นทางเขาเรียกว่าทางสามแพร่งเนาะ สองแพร่งหรือสามแพร่งนี่ทางสามแพร่งนะคะ เราก็จะเห็นตึกเขานะ ถ้าเห็นตึกเราก็ดูก็ ตึกไม่รู้แต่ก็ดูดีนะคะเรียกว่าดูดีนะคะ เราอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเห็นตึกสวยๆนะคะ โอ้ยลิ้นกัดแล้วนะคะ เราก็ถือคลิปด้วยนะ ให้ดูเต้งๆก่อนดีกว่า ให้ดูเต้งๆก่อนนะคะไม่มากเลย เต้ง เราก็ไม่อยากจะดึงเขานะคะเขาไม่สบายนะคะ เราก็ต้องถนอมเขาหน่อยนะคะ เขาเหมือน ผักกาดแก้วนะคะเต้งๆเหมือนผักกาดแก้วนะคะ เราต้องถนอมเขานะคะ รุนแรงไม่ได้นะคะ ตอนที่เขาเป็นโรคเลือดนะคะ โอ้โหเนื้อตัวแดงๆนะคะ ยิ่งก็เหมือนกับ ผักกาดแก้วเลยค่ะ ต้องถนอมอย่างเดียวเลยค่ะ ดูนะคะ ตึกนะคะ เนี่ยตึก ถือว่าสวยนะคะ เราคิดว่าที่จริงเหมือนผักกาดแก้วตอนที่ไม่สบายมากนะคะ โอ้โห ต้องเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนอะไรนะคะ เพิ่ม ให้เลือดให้อะไรนะคะ เขาถึงรอดนะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้องดูแลจริงๆก่อนนะคะ รู้สึกทางมันจะแคบคนก็จะเยอะนะคะ ก็จะอุ้มเต้งๆกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์เป็นกำลังใจให้กับนะคะ บ๊ายบายค่ะ ว่าจะบ๊ายบายก็เห็นเต้งๆเดินนะเพราะเต้งๆเดินสวยนะคะโยกชอบดูเต้งๆเดินนะ เต้งๆเขาเดินสวยค่ะ ไม่โยบรักเต้งๆมากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรก็เต้งๆนะเต้งๆสวยหมดนะคะ <laughs> บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ